สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ใบไม้หล่นพร้อมสิเบิดแล้วจ้ะ ถ่ายไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่อยู่ประมาณนี้ละจ้ะ ทางยายมาหาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ไปไปไปลุ้นกันจ้ะ ฝนตกแฮงหลาย จักสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ มาลุ้นนำยายเด้อ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ นั่นยังบ่ใส่ถุงมือ ว้าย ดอกสวยๆ นี่ค่ะเนี่ย กำลังออก ป๊าด ออกอยู่ใต้อันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ อยู่ทางในพุ้นน่ะค่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวยายสิงัดออกมาให้เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ ขออภัยเด้อเห็ดเอ้ย พุ้นน่ะ แปดและแปดอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด ออกข้างในกระตอในขอนเนาะค่ะ ทางในพุ้น ยังสวยๆ อยู่จ้ะ หม่องเพิ่นเคยออกค่ะ เอา เห็ดยังออกงามๆ อยู่ค่ะ ทุกคน พุ้น เดี๋ยวเห็นรถแล่นนะจ๊ะ ทางด่วน ลุลัดลุลัดแล้วค่ะ ใบไม้หล่นพร้อมสิเบิดแล้วเนาะ นี่ อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดเนาะจ้ะ ว้า ยังงามอยู่ค่ะ ไปแกง ไปแกงจ้ะ นั่นจ้ะ <laughs> ได้พร้อมสิพอแกงแล้วเด้อค่ะ นี่ก็เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ ออกตามขอนตามกระตอ ยังเอาได้อยู่จ้ะ สิได้เลย นี่ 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 กินได้จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดเนาะค่ะเนาะ นี่ เฮาขูดๆ เบิ่งเพิ่นสิก็มีเลอะรังผึ้งข้างล่างข้างใต้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเป็นสีอันฟ้าๆ แล้วจ้ะนี่ เนาะค่ะ โอเค ใส่ถุงมือกันจ้ะ ดอกแรกมื้อนี้ค่ะ ลืมวันที่จ้ะ ว่าจะบอกวันที่นะคะ เดือน 11 อุ้ย สวยงามเลยจ้ะ นี่ เจอแล้ว ยังออกอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เยอรมันค่ะ เยอรมัน หนาวแล้วจ้า แต่ก็ยังมีเห็ดอยู่ค่ะ สวยๆ งามๆ อยู่เด้อค่ะเด้อ ดอกแรกจ้า มาจ้ะ หานำกันค่ะ เจออีกแล้วจ้า ดอกงามๆ อยู่ค่ะ เนี่ย ว้าย ขายังสวยๆ อยู่ค่ะ พอได้กินเด้อค่ะเด้อ คันมาก็ได้ เห็ดผึ้งหวาน พอได้กินอยู่จ้ะ ได้สองดอกแล้วค่ะ หาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นจ้ะ เอ้า บัดเห็ดอันเห็ดผึ้งเกาลัดเพิ่นยังงามๆ ค่ะ กำลังออกนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานได้สองดอกจ้ะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้กลับเด้อ หาเรื่อยๆ จ้ะ นั่น นี่ข้างล่างเพิ่น เดี๋ยวก็เป็นสีอันแหล่ๆ จ้ะ สีฟ้าๆ เนี่ย เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลเนาะจ้ะ บ้านเฮายายก็บ่รู้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งหยัง บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดผึ้งเกาลัก สีเพิ่นคือหมากเกาลักเนาะจ้ะ สีเหมือนใบตองมากค่ะทุกคน นั่นเห็นบ่ คือคักค่ะ คันบ่หงายท้องมาเบิ่ง บ่รู้เลยจ้ะ พุ้น ป่าอัน ทางยายจ้ะ เหลืองหมดแล้ว อันเขียวก็สิแม่นต้นสน มาจ้ะเด้อ คุณจ้าคุณ โอ้ย อุ้ย นี่ นี่ โอ้ย พอมีแต่ฮอยคนย่างจ้ะ คนบ่เห็น ป๊าด <laughs> ดอกงามคักค่ะทุกคน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดังพวด ว้าย เอ็กชั่น ดอกสวยงามจ้ะ โอ้ย ขออภัย นี่ ดอกงามจ้ะทุกคน อ้าว ลอดตาเพิ่นจ้ะ โอ้ <laughs> พุ้นน่ะ ดอกสวยงามมากจ้ะ ได้แกงแล้วค่ะ ได้แกงแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ ยังพอมีให้เก็บอยู่จ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้ว นี่ค่ะ นั่นจ้ะ ว้าย สวยงาม ถอดถุงมือแล้ว โอ้ย สองแม่ลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวยายสิตัดขาเนาะจ้ะ เนี่ย เก็บซะก่อน พ่อใหญ่พักกินข้าวจ้ะ เหมือนเดิมล่ะค่ะ นั่นจ้ะ พุ้น เพิ่นนั่งกินอยู่พุ้น <laughs> ไกลๆ พุ้นค่ะ เนาะ ป่าเห็ดยายกันนี่ล่ะค่ะ เป็นๆ อยู่ทางย่างหาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฮอยคนย่างหามุ่นอุ้ยปุ้ยมื้อนี้จ้ะ อันนี้ลอดตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ หาเห็ดทางยายนี่เนาะค่ะเนาะ มาทันเพิ่นก็ได้กิน มาบ่ทันเพิ่นก็บ่ได้กิน เด้อจ้าเด้อ บางครั้งถ่ายเห็ดก็ถ่ายคล้ายๆ อันเก่าเด้อค่ะ ฟิล์มก็ได้ ผัดสิคิดว่าอันเก่าเนาะจ้ะเนาะ อย่าเข้าใจผิดเด้อ อันใหม่หั่นล่ะจ้า แต่ว่าบางครั้งเห็ดกะดอกคือกัน คือกันเด้อพี่น้อง ป่ากับบรรยากาศเก่าๆ เนาะจ้ะ ก็เลยเหมือนคลิปเก่าค่ะ บ่ว่ายายเด้อ เจออีกแล้วจ้ะ ข้างๆ กันนี่ ยายบ่หันมาทางนี้เนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ทุกคน บ่สังเกตบ่เห็นเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ว้าย อุ้ย ดอกงามจ้ะ อุ้ย เห็ดกับความอยากออกพุ้นน่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายสิบอกวันที่เด้อ ยายลืมว่าวันที่เท่าใดมื้อนี้ เดือนพฤศจิกานี่แหละจ้ะ กลางเดือนพฤศจิกาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ดอกงามคัก สะออน สะออนพุ้นน่ะค่ะ ว้าย ยายหมานๆ มื้อนี้ หมานๆ ค่ะ หมานๆ ปิดหูไว้ นั่น ยายยังตัดขาให้เบิ่งจ้ะ หาต่อ หาต่อ นี่ค่ะ ยายเก็บเห็ดอันนี้มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวยายสิซิมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ซิมแล้วถ่มน้ำลายถิ่ม เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ ชิมได้เฉพาะเห็ดดินเนาะจ้ะ ฝนกะตกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เห็ดน้ำหมากเนาะ นี่ หน้าแหล่ๆ เห็ดหน้าแหล่ เดี๋ยวยายซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ ซิมแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เนี่ย ขออภัยเด้อ ซิมแล้วถ่มน้ำลายถิ่มเนาะจ้ะ แต่อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ชิมได้เฉพาะเห็ดประเภทเห็ดดินเด้อค่ะ ประเภทเห็ดดินเนาะจ้ะ อย่าไปชิมเห็ดอย่างอื่นเด้อ ชิมแล้วก็ม้วนน้ำลายถิ่ม อันนี้บ่เผ็ดจ้ะ เพิ่นคือนมก็แสดงว่าเพิ่นกินได้เนาะจ้ะ นี่อีกชนิดหนึ่งค่ะนี่ อันนี้คือกัน สิคล้ายๆ เห็ดไข่จ้ะ เห็ดตัวนี้ บางประเทศเพิ่นเก็บกิน แต่ว่ายายบ่กินจ้ะ เผ็ดค่ะ แสดงว่าเห็ดตัวนี้มีพิษเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย มีพิษค่ะ คายเห็ด คายเห็ดดินเนาะจ้ะเนาะ ถ่มน้ำลายถิ่ม เมื่อได้ฟุต พุ้นน่ะ เพิ่นยืนเฝ้าจ้ะ เพิ่นเห็นเห็ดมาโลนี่ ว้าย เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลงามๆ เลยค่ะ นั่น อุ้ย สวยงาม โอเค ปะโกกันเชิญออก ฮาสุนอกไอ ว้าย พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นอีก เพิ่นเห็นอีก เพิ่นยืนเฝ้าเลยจ้ะทุกคน นั่น <laughs> อุ้ย เอาไปอบได้จ้ะ อบได้ นั่น อบทำซอสเสร็จเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ แม่นบ่นี่ ไหน นี่ แถวป่าสนจ้ะ ป่าเห็ดฮาริมัสจ้ะอยู่นี่ ตัดขาเห็ดนำกันจ้ะ ฝนกะตกจ้ะพี่น้องเอ้ย ขายังสวยงามอยู่เลยค่ะนี่ ดอกยังสวยงามจ้ะ นั่นค่ะ นั่นยายตัดแล้ว ขอบคุณที่รับชมยายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ โดนๆ ยายได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ยูทูบก็ได้ บ่ว่ากันดอกเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามยายเด้อค่ะ โอ้ย ดอกงามคักนี่ค่ะ ยายสิขออนุญาตเฮ็ดอันคลิปเรียวก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายขอฝากนำแหน่เด้อ คลิปเรียวก็ได้ พี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดคลิปเรียวนำจ้ะ โอ้ย ผู้ความเพิ่นอยากออกเห็ดก็ได้ ทุกคนพุ้นน่ะ อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อนจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งามค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ ยายโคกเขียวขอบคุณหลายๆ จ้า ขอฝากคลิปเรียวนำแหน่เด้อ ยูทูบช็อตนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า